พี่โบสีขาวพี่บอลสีดำอ่ะนี่ขาวหนีบดำเปิง อุ้ยเฉียงด้วย อ่ะนี่หนีบเปิง อุ๊ย
เนี่ยไม่ต้องพยายาม
อืม เฮ้ย
ตัวเนี้ยน้อง
นั่นจบเลย
เฮ้ยสามนะ
แต่ว่าเมื่อกี้เธอกินเราเป็นแถวเลยนะ
กินมันก็ต้องกินเป็นแถวอยู่แล้วว่าปกติอะ
นั่นไง
ปกตินะ โอ้สองนะ
นี่อย่ากินน้องแรงนักสิ
สองตัวแรงเริงเลย
ทางกระดานจะเป็นสีดำหมดแล้วเนี่ยพี่บอล ทะแยงนะ อุ๊ย
แค่สองตัวถูก
ก็ฉันเล็งตรงนั้นเอาไว้อะ
โอ้โห
ฉันตัดขอบก่อน
สี่แล้วเข้ามุมด้วยนะ
ใช่ไม่ใช่เออไม่ใช่ค่ะ
ชิดขอบไม่ใช่เข้ามุม ชิดขอบ
เออ
นี่เพียบได้เพียบเลยหัวเราะอะไรตลกเหรอ
ตลกดิ
โอ้โห ลืมมอง
<laughs> เฮ้ย
ไม่เห็นนะเนี่ย
น่ะ เอาละเอาละ
โอ้โหแล้วกินที่ขอบอีกสองตัว
อย่าแต่ตัวต่อไปฉันเห็นเลยว่าเธอกินฉันเรียบเลยกินทั้งแถวฉันเห็นสตาร์ชีตมาไกลๆน่ะ
ได้ให้เห็นเลยก็ได้จะได้ไม่ต้องคิดเยอะจะได้ไปโฟกัสกับโซนอื่น
อ่าฉันทำมาต้องนานสุดท้ายหายหมดเลย
โอ้โห เนี่ยเรียกว่าหลอกให้ตายใจ
เหมือนเธอชอบทำเราแหละจะบอกให้ นะโอ้โหพี่บอลแถวนี้ก็กินได้เต็มที่ ฮะ กินสี่ทิศเลยเหรอ อันนี้เรียกว่ากินสี่ทิศนะ
นิดหน่อย ผู้ชนะสี่ทิศนะ
อันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ
อืมหืม
เรียกขวัญกำลังใจก่อน
ทะแยงด้วยเนี่ย
โอ้ไหนให้ยังไหน
นี่ไง
อุ้ยไม่เห็นพูดตรง
เออเห็นไหมคนซื่อสัตย์
นั่นไงว่าแล้วเลย
โอ้ย
ว่าแล้วเลยแล้วโอ้โหฉันเก็บมุมอยู่ตรงนั้นต้องนานเธอมาถึงเธอซิลเลยแต่ว่าขอโทษ
ไม่ได้ดีขึ้นเนาะ จบแล้วดูเกมนี้น่าจะจบแล้ว
จะยอมแพ้ตั้งแต่ตรงนี้ก็ได้นะ
แหมเมื่อกี้ยังน่าเสียอยู่เลย
เขาเรียกยอมแพ้ตั้งแต่หน้าประตู
เออเหรอ
เนี่ยเลยพี่บอลพลิกมาชนะคือหน้าซีดเลย เห็นปะพี่บอลประมาทเขาไม่ได้นะจะบอกให้
โอ้โหแค่นี้
ป้าก็ให้ก่อนเลย
อยู่แค่นี้
โอ้โหได้กินต้องสามตัว
แค่
ตรงนี้ได้ปะ เมื่อกี้เธอลงตรงนี้มันเฉียงตรงนี้ปะ
หรอเราลงตรงนั้นหรอ
น่าจะใช่นะ
เอองงนะ โอ้โห
โอ้โหอะไร
สามทิศอีกแล้ว
สามทิศตรงไหน
เอ็งดูให้ดิ
นี่ด้วยเนาะ
เออสี่ทิศเลยไม่ใช่สามละ
อ้าว แล้วก็ตรงนี้เออ
นี่
แล้วก็นี่อุ๊ย
นี่
เฮ้ย ชนะแล้วล่ะอย่างเงี้ยเฮ้ย
แค่สองตัวตื่นเต้นอะไรดูก็รู้ไม่ต้องนับเนี่ย
อ๋ออ้าว หมด